เจออีกแล้ว นี่ปลาทังก้าพ่อผมเจอปลาทังก้า ต้องมีหมูมันเหรอพ่อ ผมเจอปลาทังก้าแล้ว เจอตัวแล้วครับนี่ เจอตัวแล้วอึ๊บนี่ นี่ตั๊กแตนเขียวครับ สวัสดีครับตองเองครับ มื้อนี้พามาป่าอ้อย ตามล่าตั๊กแตนครับไต่ยังไงก็บ่รู้นะบ่เคยไต่คือกัน มาหาไต่ครั้งแรกคือกัน ไปเบิ่งกันครับ ว่ามันสิได้บ่ จะมันสิได้จั่งใดไปเบิ่งกันครับผม เห็นเพิ่นมาไต่หลายคนนี่คือหยังนี่ เพิ่นได้ผู้ละขวดสองขวดพุ่นเด้ ออกเดินสายล่ากลางคืนไต่ตั๊กแตน ไปเฮา มื้อนี้ขี่มอไซค์ครับ อยู่เลาะ ทุ่งนาเจ้าของนี่ล่ะ ตั๊กแตนช่วงนี้กำลังหลาย ให้มาเถาะจะไปเป็นปลาตังก้าหรือว่าอิหยังที่ว่าระบาดมาโลด ถ้าปลาหมอคางดำอยู่ตอนนี้ <laughs> ไปลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เขาจะได้หลายบ่ เอามาสองขวดครับ ใส่น้ำปลาเขา ปลาเขาแล้วก็ ตรงปลาอ้อยครับ ใบอ้อยซอยๆนี่แม่นโลด เจอตัวแล้วครับนี่ เจอตัวแล้วอึ๊บนี่ นี่ตั๊กแตนเขียวครับ แต่ โอ้ ออกมาสี่บอกเลย เจอนี่ครับ ตัวปักเอฟเลยแสดงว่าแถวนี้มี
เออเขาไปสิเขาป่ามัน
ได้มาหนึ่งตัวครับนี่ ใส่ขวด มัน มันบยานเฮาครับกลางคืน มันจะชอบ แสงไฟหื้อใดนี่แหละ ผมผาดแนวเดียวครับ ผาดเอาผ้าบับมาปิดคอ <laughs> บูป้าอ้อย <laughs> บ่มีผ้าบับปิดคอเลยผม เดี๋ยวหลุดหูดสิบก่อน แมงบง <laughs> นี่เบ้ เบิ่งฟังน้ำพอครับ
มาเบิ่งตัวนี้บักใหญ่ตัว
ใส่ พอว่าตัวบักไง
นาน
ว้าว เดี๋ยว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 
เออบัดนี้ก็เติม ยังหาเดี๋ยวมันจะค่อยเขียนหลายกันเลย
เดี๋ยวเฮา จุ๊บ
นาน นี่แล้ว
คือ
ค่อยหา
ตัวใหญ่ดีเถอะ
ค่อยหา ไปกาข้อไล่ช่วงข้อไล่มัน ปานมันไหลก็ขึ้นเข้าไปเข้าไปตะเว้นก็ได้
เอาไหมไหม พอบ่ต้องแย่งไฟใส่หน้าผม
โอ้ เริ่มปิดไฟ
บ่แย่งแย่งแย่งอยู่แต่ว่าแย่งไฟไปทางอื่น แย่ง แย่งลงใส่เอือกก็ได้หรือเออแย่งเลยขึ้นฟ้าจังซี่ก็ได้เออ เอาค่านิ้วพอตอนนั้น
จอ บ่เห็น
เออ
สิย่างไฟสนา
โอ้ลืม
นั่นเนาะ
เอาคือท้ายเสียง
เอา
โอเค
เอาไปเบิดคู่ไล่นั่นแหละ
มันเป็นคนไล่
แต่บ่ย่างไปว่าพวกนั้นปัญญาคิดมามันก็เหลี่ยมตา
มันได้เหลี่ยมตาเจ้าของที
หาเบิ่งให้กัน หาเบิ่งปลาไม่เป็น เดี๋ยวหลายคนแล้วจับตาขาดเลย
มันจะอยู่เป็นหมู่บ่
อยู่เป็นหมู่หลาย
ซุ่มหมักข้อล่าเห็นบ่
เออข้อไล่หน่อยนะ อันนี้นั่นเด้อ เดี๋ยวย่างไปไม่เห็นเลย
อันนี้ตัวสีเขียว
เออ เดี๋ยวอันนี้เขายังตักแตนโม่คือ นี่
อืม ตั๊กแตนโม่โอ้นั่นดิ
เออ
ตัวหนึ่งเอาคือมี
ว่าเขาตักแตนโม่
นี่เดี๋ยวครับตัวหนึ่ง
เออ อันข้อไล่ก็มันจะ
ชึบ
ตัวน้อยกว่านี้
ตัวใหญ่
แต่ว่าความแสบความนั่นมัน
ตัวเขียว
นั่น
ความแสบสู่ปะทังกาบ่ได้บ่
เนี่ยแกนแข็งไทยหรือว่า สายพันธุ์เดียวกันกับซุ่มเขาไว้เลี้ยง
อ๋อ
เราไปใจมันด้วยนั่นคือที่สั่น
ได้ปะ นี่พ่อเจอตัวหนึงครับ
เป็นอะไร
ให้พ่อคุบเอาเลย หาย
ตัวนี้ตัวนี้มันอยู่อ่อยมันอยู่หยา
โอ้มันอยู่หญ้า มันก็เลยกระโดดตอนห้อยยางมา
มันขึ้นยาว ตัวปลานี่บ่มี นี่มันย่างเขาไว้ เอ้ยก็มีมันเลยกินหรอก
<laughs>
ไม่พากันหนา
ขันมันมีมัน
มันที่
หลายกว่านี้เห็นมั้
เออมันหนาคือมันคนละหา
ดับแนวแล้ว ขั้นเป็นปลาหมอข้างนำมาอยู่บ้านเฮาสิดับแนวกันแหละ <laughs>
โอ้ยขันคือ เขาเขียนเพราะว่ามันจะเล่าคือ เอาผาเขียวก่อนเอาน้ำ มันพัง
เออ
เป็นมูมันอยู่อยู่โอ้ลงน้ำ
ตกน้ำแล้วนี่ตอนนี้
นี่แต่ว่าทาง
เจออีกแล้ว นี่ปลาทังก้าพ่อผมเจอปลาทังก้า ต้องมีหมูมันหรอพ่อ ผมเจอปลาทังก้าแล้ว ตัวสีน้ำตาลเป็นปะ
โอ้ยตัวสีเขียวตัวน้อย
ปลาทังก้าไหม โอ้ตัวสีน้ำตาลคืออย่างนี่
เห็นการบอลแสนพระเจ้า
เตตั๊กแตนเขาเจ้า อืม มันไปบ่ได้เพราะมันท่านได้มีปีก <laughs> เอ้าตัวหนึ่งมาจับแขนผม กระโดดย้อยมาทางนี้แหละมันมีปีก ใช่ละ เจ้าอยู่ไหน หาก่อนนะครับ นี่เสร็จละ โดดมานี่แล้วครับคนดู มันมันมาหาไฟผม แล้วมันก็เลย เห็นว่าเป็นคนมันเลยโดดหนี มาเห็นไปรอด โอ้ยนี่เด้ เจอแล้ว คนนี้คนนี้ท่านได้มีปีก นี่ ท่านได้มีปีก ก็เลยบินมาได้ เห็นไฟก็เลยหมอบกระโดดได้ซื่อครับ แต่กระแตนอยู่ในป่าอ้อยมัน หัวกระใหญ่ว่าท่านได้มีปีก อยู่ไซต่ออยู่ตรงไหน นี่มันเป็นศัตรูพืชเด้ครับเนี่ยมันมากินใบอ้อยของเกษตรกร การที่เราออกมาจับแบบนี้ก็คือว่า เราช่วยเหลือเกษตรกรอีกส่วนหนึ่งนะครับ โอ้นี่ วันนี้บ่เหงาเนี่ยมีคนออกมาไต่หลายปื้นเขาอื่นตะกแตนนี่ยังครับสีเขียวนี่
ตั๊กแตนโม
ตะกแตนโม่
เขามาตายกันไปแล้วแล้วก็กลับไปแล้วเขาคงมาเอา
<laughs> ผมเห็นจอดโดนเลยเด้ แสดงว่ามีเลยเนาะ
อืมยังพอจะพอจะละตัว
<laughs> ครับ ไปครับผม ไปหมายต่อไปกัน ตรงนี้มีสองคนครับแปลงนี้ ไปหมายต่อไปกันเฮา โอ้โอ้โอ้คนหลาย คนออกมาหลายตัวนี้
อ่าต้องที่
โอเค
นั่งแม็กก่อน
เต ออกแม็กบะนะ <laughs> มีทีมงาน เจอทีมงานครับ ไปตามทีมงาน เจอแล้ว นี่ครับ ชึบ นี่ หนึ่งแต้ม เจอตัวเล็กหนึ่งตัวครับ ชึบ นี่ ใส่ขวด ใส่ขวด <laughs> ว่าผิด ใส่ขวด ใส่ขวดครับ มีพวกปะ มีผักพวกปะ ใบไม้ ใบอ้อย สอยเบิด มีนกหน่อยตัวหนึ่ง มีนกตัวหนึ่งครับ นี่ จับอยู่ต้นใบอ้อย คนนี้กำลังกิน ชุบเอา จับพลาด เอาไหมเอา ลงข้างล่างเหรอ หาย ไม่ใช่แล้วครับ แต่ละเฮา คือเขียวคือกันบ่แท้ อ๋อคนนี้รอด เอารอด เจ้า เจออีกตัวครับ มองเห็นแต่ไกลๆเลย นี่ สีเขียว มีปีกพร้อม นี่จับแล้ว <laughs> รอบนี้กำเต็มเหนียวเลยครับ นี่ครับ โอ้ สวย อันนี้ตั๊กแตนเล็ก จึ๊บ ได้เหมือนกัน ตัวเล็กครับ ตัวเล็กก็ต้องจับไปให้มันเบิด <laughs> ช่วยเหลือเกษตรกร <laughs> ไปต่อครับผม นี่ตั๊กแตนเอียงเอา จึ๊บ นี่ครับ หัวแหลมๆ เจออีกแล้ว จึ๊บ นี่ หนึ่งแต้มครับผม อุ้ย เห็นเห็นเห็น มาทางนี้ละ ไปไหนแล้วล่ะ นิ่งเถอะเด้ เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ จึ๊บ ตัวเล็ก ตัวเล็กก็เอา หนึ่งตัวครับนี่กำลัง ขึ้นปีกเอ้า นี่ครับนี่ตามเจอจนได้ เออหัวแหลมครับ ชึบ กำให้สุด อย่าปล่อยมันไว้ อีกหนึ่งตัวครับนี่ ซ่อนซ่อนอยู่ใบไม้ จึ๊บ <laughs> เจอตัวแล้ว เจออีกแล้วครับ สองตัว นี่สองตัวเลยสองตัวเลยรอบนี้ อยู่กันเป็นฝูง ปาทังก้า พ่อบอกว่าปาทังก้าเนี่ยมันจะอยู่กันเป็นฝูงครับ อยู่กันหลายๆตัวถ้าเราเจอตัวหนึ่งแล้วเราก็วนหาเลยครับ อยู่ใกล้ๆกันจะมีอีก นี่ไงเจอตัวเล็กมันแล้ว ตัวเล็กใช่ไหมจึ๊บ ไปนู่น จึ๊บ จึ๊บกลับมาที่เดิม เวลาเวลา หลีกเก่งเถอะเด้ ตัวน้อยๆนี่เก่งเถอะเด้ ไปทางไหนล่ะบัดนี้ โอ้เก่ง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  ซ่อนตัวดีๆ โอ้ยหลวงพ่อมึง หลวงพ่อ อยู่ได้โดนแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอามองห่างๆสิ ต้องเจอซะละ โอ้บ่เจอหลอดหลอดไปต่อเฮา หลอดละตัวนี้ โอ้ตัวนี้ปีกบักไงเลย ตัวบักไง ปีก ยาวมากพร้อมบินอยู่กันเป็นฝูงจริงๆครับนี่ เห็นบ่ หลบเข้าแล้ว ยังไปจะตาเลย จุ๊บ ปลาทังก้าอยู่กันเป็นฝูงจริงๆครับ ตัวเล็กตัวน้อย เอา ช่วยเหลือเกษตรกร <laughs> มองไปรอบๆสิครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ มันจะมีบ่ มันจะหลบ น้ำหลังใบ แล้วก็บางที่ มันจะอยู่เทิงใบครับ ถ้ามันเจอเฮาแล้วมันจะหลบอยู่หลังใบไม้ครับ ตรงที่แสงบ่ถึง เราจะต้องมองไว้กับมัน เอาทีมงาน ได้เยอะมากเลย สุดๆ พึ่งมาได้นี่ว้าปึ๊บ นี่อ่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ <laughs> เดึกแล้วครับ ประมาณเที่ยงคืนละ ตอนนี้มาเบิ่งกันครับ นี่ คือตั๊กแตนที่เราได้ครับ เกือบเต็มถุงเขียว ทำนี่แหละครับพอละ นี่อ่ะ แค่นี้เลย โตงามๆใส่งามๆครับผม ไปเฮาทอดกันครับ ไป ลุย เตรียมตัวทอดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปทอดอยู่ฝั่งนั้น นี่ นี่คือตั๊กแตนที่เฮาหามาได้ครับ นี่ เต็มเลย ขี้ออกแน่แล้วก็เลยว่าจะทอดกันเลยครับ เตรียมกระทะเรียบร้อย ลุยเฮา เนี่ยทอดแล้วครับผม ตั๊กแตนยงอยู่ เลยกระทะหนึ่งพอดี เอากรอบๆไปเลย ทอดกรอบๆไปเลยครับ ไม่ต้องรอให้ขี้ออกเข้า เข้าก็ไม่ต้องกินขี้มัน <laughs> ปกติแล้วเขาจะค้างไว้มันขี้ออกมื้ออื่นนะไปทอดกิน สุกแล้วครับ สุกแล้ว
เดี๋ยวนี้มันออกไปตายน้ำบวกก็เลย คือเป็นคันฝนตกน้ำลง ไป
ใส่จานเลยครับ
คนบอกให้เลย สามตัว คือคักคือเนี้ยเลย
รู้สึกว่ารู้สึกว่า
พญานาคไป ปีใจ ก้อนหนึ่งปัน
ไปเช่นอะไรเลย ไปเช่นอะไรเจ้าใส่ลังบวกคือเขาให้ปรุงหน่อย
กุ้งน้อยแหละแต่ว่าถือคดี
โอ้ได้จานใหญ่เลยตัวนี้
เดี๋ยวไปลอยคือ ตัวส่วนคนคนตัวคนหาใส่แกนคนบ่ทองสาเด้อ
ฟ้องทั้งนี้ครับ
เออข้องตัวนะ ข้องบ่กัน อีซีซีครับ
บ่บ่มีร้อย
โอ้
เป็นข้องของบ่ เดี๋ยวอีลำพูน ดี หาชั่วโมงก็ไปจอบมันกัน จอบรถ
ชึบ
รถอยู่ รถอยู่เขาหา
มาแล้วครับตั๊กแตน พร้อมเสิร์ฟแต่ยังว่า ยังไม่ได้ใส่ รสดี
เรียบร้อยแล้ว
อุ่นแนวกินทางนี้กัน
ระเบิดแล้วไม่ได้ เรียบร้อยได้คันระเบิด
แนวกินทางนี้ ใส่รสดีครับ
กัน
รสดีเฮา บ่มีเฮาใส่ซอสเอา ใส่ซอสฝาเขียวครับ เวลาเขาขายอยู่นำ งานทุ่งเขาก็ใส่ซอสนี่แหละ <laughs> ใส่ซอสกับพริกไทย คนใส่ซ้ำก่อน ใส่ซอสแล้วก็คนใส่ซ้ำครับ
นะ
จิ้มมันก่อน กรอบๆเลยตัวนี้
ตะเกา
อืม
เดี๋ยว
แซ่บแล้วนอกจากจะกินเข้มกว่านี้
เอาเอา
<laughs> ต้องจานเลยครับ
กุ้ง
จานเก่า
เดี๋ยวมันจะมี
ว่ามีขี่ด้วยล่ะมาชิมเบิ่งมา ชิมเบิ่งมาก่อน ขี่มันออกแล้ว
มีแต่ไข่ มันไม่ขี่หรอกมีแต่ไข่ล้วน
แม่น
อืม
เห็นปะนัวปะมันเค็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินกับข้าวบ่ นี่ละเฮา
นะ
ไปไปเอาอยู่
ตั๊กแตนทอด
มันก็ว่าปิดร้านเลยเนี่ยเขาเว้ย
อืม
มันโตดุงเนี่ย
ฟังจากเสียง
บ้านเขา
ใช่บ่นี่
อาจจะ แค่นั้นแล้วภูเขาทอง
ว่า
นัวใส่หลายแซ่บ
ไป
ตรงนี้ตรงนั้นน่ะย่าเสือเพิ่นบ่
หลาย
คนเลย
มาไว้
เอากันนี่ล่ะ
อันนี้ล่ะของเตียงน้ำไว้ยา
อืม ไว้มันจะทอดก็เสียงก็ปล่อยกุ้งมาเลย เพิ่นเขาควักเลย
เจียงเอียงเจียงไว้
น้ำไม่
อย่างไรในเสียงนอนไรบ่หยุดตัว
ไปหาอยากอะไร
มาไปตากไว้
แซ่บเลยบัดนี้
ปากไว้ตากัน
จับไปเปีย จับไป
เอาไฟหนาใหญ่มันเบิดไฟสิ
แซ่บแล้ว
ซีแมน
เอาเขาเมียจานให้มันเรื่องจานก็อยู่รอกับสู่เขาเมีย
ไม่ได้ไปแต่น้ำมาต้องกินหลาย
จงไว้หน่อย ลูกเจ้าไปใช้เด็ดคือบอกก็นอนเฮียนนอนสั้นน่ะมันก็แม่นแล้วเจ้าของบ่เห็นลูก
มาชิมจ้ะ
เออ กินข้าวแล้วก็เมียนอน
เอาแล้วครับ อิ่มแล้ว
มันห้ามือนอนตะเฮียนห้ามือนอนตาราง
เรียบร้อยครับสำหรับ การไปหาตั๊กแตนมื้อนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ